ยังไงวะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาหน้าสดแสดงว่าวันนี้ฉากก็อาจจะเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนยมาอยู่ที่บ้านของพี่สาวนะคะดูสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนแอร์พอร์ต สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเนยก็จะมาแต่งหน้ารับสงกรานต์เนาะ แบบว่าใช้เครื่องสำอางจากเซเว่นเลยนะคะ วันนี้ก็ไปสอยเครื่องสำอางจากเซเว่นมานิดนึงเนาะ อันนี้ตัวป่วนนะคะ อย่า <laughs> เอาพี่ทำคลิปอยู่ ป้า อย่า อันนั่งเบิงนั่งเบิงนั่งดูเฉยๆ การแต่งหน้าสงกรานต์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นอกจากการแต่งหน้ายังไงให้กันน้ำกันเหงื่อ ก็เลยซื้อรองพื้นนะคะ ตัวนี้มา นามิเมคอัพนะคะ BB Wet to Powder นะคะ ตัวนี้มี 35 SPF PA บวกบวกเลยเนาะ ตัวนี้มีส่วนผสมของกันแดดเนาะ เขาบอกว่าเนื้อครีมเปลี่ยนเป็นเนื้อ matte ทันทีที่เกลี่ยนะคะ แล้วก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่อเนาะ หน้าไม่ drop ระหว่างวันด้วยเนาะ เหมาะสำหรับการทาไปเล่นสงกรานต์มากๆเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังหนาไม่พอก็เพิ่มลงได้นะคะ เพื่อความคงทนเนาะ เพราะว่าเราอาจจะไปเล่นน้ำแบบว่าทั้งวันอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีเวลามาเติมสวยๆเลิศๆนะคะ ก็ต้องโบะนิดนึง แต่ว่าอยู่ในความเหมาะสมนะ ไม่ใช่ขาววอกล่องลอยเป็นผีตานีอะไรนะ ไม่ได้นะ อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะทุกคน แม่มันเนี่ยคือเป็นแบบนี้ <laughs> ควันยังอ่ะ อันนี้แน่ๆเลยแม่มันนี่แอร์พอร์ต เกิดเรื่องแล้วค่ะทุกคน ดูนี่ แอร์พอร์ต ขอโทษจ้าเลย ขอโทษจ้าเลย ขอโทษจ้า เมื่อกี้น้องทำอะไรนะ shading แตกนะคะ <laughs> ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะเนยก็จะลงคอนซีลเลอร์นิดนึงถึงมันจะไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อแต่ก็ลงไปเหอะเพื่อความเป๊ะปัง อาจจะเข้าไปแบบถ่ายรูปก่อนอะไรเงี้ย <laughs> จากนั้นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ใช้ UC Sugar Cushion Click Concealer เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือใช้ดีมากๆ แล้วก็ ใช้ได้นานด้วยนะทุกคน ยังไม่หมดเลยอะ ปกปิดไปจ้ะ งานผิวก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็เขียนคิ้วเลยเนาะดินสอเขียนคิ้วนะคะเนยจะใช้ของ Beauty Q นะคะ Perfect Auto Brow นะคะ เป็นสี Dark Brown นะคะ หัวก็จะเป็นประมาณนี้เขาเคลมมาเลยนะว่าตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แต่สำหรับเนยว่าสีเนี้ยมันอ่อนเกินไปสำหรับสีผมเนยนะคะ ใช้สปูลิ่งปัดเลยนะคะ ส่วนตัวเนยว่ามันแดงสีมันแดงเกินไปอ่ะทุกคน เดี๋ยวเนยขออนุญาตใช้ ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นทับอีกนิดนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเนยเลือกสีมาผิดมันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ทำสีผมเนาะ เพราะตอนที่เนยเลือกมาเนยทำสีผมตอนนั้นอะโอเคได้คิ้วประมาณนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะแบบเข้มนิดนึงแต่ว่าอย่าเป็นปริงนะคะ คือ ให้มันอยู่ติดทนนิดนึงแต่ว่าอาจจะจัดหนักนิดนึงตอนแต่งแต่ว่าก็ยังอยู่ในความเหมาะสมไม่คิ้วปริงอะไรจนเกินไปนะคะ เลือกให้มันเหมาะสมกับสีผมใบหน้าเราอะไรเงี้ย จากนั้นนะคะเนยก็จะมางานตาเลย เนยก็จะใช้ตัวนี้นะคะของ Nami Makeup เหมือนเดิมนะ เป็นของ So Girl นะคะ เป็น Eyeshadow เบอร์ 01 Sweet Peach นะคะ สีก็เป็นประมาณนี้เลย เหมือนไม่มีกลิ่นนะทุกคน ก็แปะไปเลยจ้า เปลือกตา ของเรา เสร็จแล้วอ่ะเราเล่น ใช้แปรงเกลี่ยเลยจ้า แต่เม็ดสีเขาแน่นนะ ต้องรีบเกลี่ยนะทุกคนเพราะว่ามันแห้งเร็วมากๆอันนี้ตัวนี้เขาเคลมมาเลยนะว่า เม็ดสีแน่นกันน้ำติดทน อ่ะเนยเจอเนยก็เลยสอยเลยจ้า อ่ะ ตาก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ สี pigment เขาคือแน่นมากทุกคนแล้วก็มีความ glitter นิดนึงนะทุกคนคือสีก็สวยมากเลยนะคะ ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นตัวนี้ราคาแค่49 บาทนะคะ จากนั้นก็มางานแก้ม แก้มก็จะใช้สีเดิมตัวนี้ จากนั้นก็เอามาทาปากด้วยนะคะ เกลี่ยให้ อะไรเมทัลลิกมันแตกตัวนะคะ มันจะลดความเลื่อมลงไปเนาะ จะมีความส้มๆพีชๆอายไลเนอร์นิดนึงของ Beauty Cute นะคะ ตัวนี้ เป็นรุ่น Big Eye Eyeliner and Eyeshadow นะคะ ที่มันมีสีอะไร rose gold อยู่ตรงเนี้ย นั่นแหละ ก็จะมาขีด จากนั้นก็จะลงด้วยแป้งพับนะคะ แป้งชีนะคะ ชีคอสเมติก นะ ก็จะกดเพราะว่าตัวนี้อ่ะเขาบอกมาเลยว่าคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ ก็จัดไปจ้า จากนั้นนะคะ ก็ดัดขนตา ของมัน ทานี้ ใช้มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ ตัวนี้คือซุปเปอร์กันน้ำกันเหงื่อสำหรับไอเทมเด็ดสำหรับสงกรานต์ต้องมีนะสาวๆต้องมี จากนั้นก็เอาที่เหลือมาปัดคิ้วด้วยนะทุกคนเพื่อว่าเป็นเกราะป้องกันให้คิ้วอีกทีหนึ่ง เรื่องราวก็คือลืม shading เอาดินสอเขียนคิ้วมา shading ก็เลย จะเฉดทีหลังตอนที่ลงแป้งนะคะ ไม่รู้จะเกลี่ยได้ไหม ลืมไง แต่ว่าอยากได้ความหน้าแบบเป็นมิติ จมูกต้องงาม โอเค เห็นไหม พอมีจมูกก็ดูแบบ มันเสร็จกว่า รู้สึกว่าเสร็จกว่าอะไรเงี้ย ขอ ombre นิดนึงข้างในขอแดงนิดนึงนะ หาลิปสีแดงอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ ทาเข้าไปเลย เนยจะใช้ของ 4U2 เนาะ ก็ finish look แล้วนะคะ นั่นแหละ เมื่อกี้กล้องดับไปมันร้อน <laughs> finish look แล้ว look ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นโทนส้มๆแบบน่ารัก ต้อนรับแบบว่า แดดสงกรานต์ที่แรงเหลือเกินอะไรเงี้ย ใครที่แบบอยากจะแต่งหน้าง่ายๆชิวๆ เครื่องสำอางจากเซเว่นนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้เนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ ที่ยังไม่มีเข้ามานะคะ <laughs> ใคร สนใจติดต่ออยากสปอนเซอร์คลิปไหนก็ได้นะ ได้อยู่ <laughs> นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะคะ ว่าเครื่องสำอางของเราจะติดทนน้ำติดทนจะหลุดจะล่อนไหมเมื่อเจอผู้ชายสาดน้ำแบบแรงๆใส่อะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องไปดูกัน เดี๋ยวจะลองทดสอบประสิทธิภาพของเมคอัพดูนะคะ ตอนนี้เนยใช้กล้อง iPhone 6 ถ่ายนะ เพราะว่ากล้องที่เนยถ่ายเมื่อกี้มันร้อนแล้วมันเครื่องดับนะคะ มันเปิดยังไม่ติดเลยนะคะ เนยก็ จะใช้ iPhone 6 ถ่ายนะคะ อาจจะ แสงสีอาจจะไม่ชัดเท่าไอตัวเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะคะสงกรานต์นะคะ คนที่จะมาทดสอบ ประสิทธิภาพเมคอัพนะคะอ้าวโชว์นะคะแต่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  เดี๋ยวเราจะลองเลยนะคะต้องโชว์ไป เอาเลยเหรอ ผู้ชายเฮ้ยผู้ชายฉีดน้ำมา บัวไม่โดนหน้า พอละพี่ พี่พอละพี่พอละพี่พอละพี่อ่ะพอละพอละพี่พอละ เหมือนบ้า
พอแล้วพี่โอ้ผู้ชายกินน้ำ ผู้ชายที่ไหน เอาอีกนะคะ
จากเมื่อกี้นะคะที่ลองเอาน้ำใส่แล้วนะ เห็นไหมคิ้วก็ยังอยู่เป็นเส้นเหมือนเดิมนะคะ ตา อายแชโดว์ อายไลเนอร์ แล้วก็มาสคาร่า แล้วแก้มก็ยังอยู่นะ ปากก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าเคล็ดลับสูตรนี้ใช้ได้แน่นอนแบบเลิศๆยั่วๆในวันสงกรานต์นะคะ ไม่มีการหน้าศพหน้าสด ผู้ชายนะคะ ชอบจะบอกว่าแบบว่า ถ้าผู้หญิงสวยไม่สวยก็คอยดูวันสงกรานต์อะก็มาดีครับ ก็มาดี